มีคนถามผมว่าไม่มีจอยเล่นได้ไหม ผมว่าเล่นได้ครับ แต่ว่ามือมันจะบังจอนะ ถ้ามีจอยจะฟินกว่านะครับผม เหมือนตัวนี้ที่ผมกดสั่งมานะ วันนี้ค่าเสียหายเหมือนเดิมนะตามธรรมเนียมเรา สองร้อยหกสิบหก บาท โอเคนะตรงนะครับผม อ่ารวมกับปุ่มกดผมได้มา ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาทเนี่ยนะยี่สิบ บาท อ่า นี่นะ ปุ่มกด ยี่สิบ บาท แล้วก็พัดลมตัวนี้มันไม่เย็นนะผมบอกแล้วนะ แต่ว่ามันใส่เอาสวยๆเดี๋ยวผมใส่ให้ดูทีหลังนะ หรือไม่ใส่ก็ได้ช่างมันแล้วกัน นะเดี๋ยวผมก็ซื้อมาจริงๆนะ ไม่ได้เอาของอะไรมามั่วๆนะครับผมสั่งมารีวิวจริงอ่ะ ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะ ของที่ผมรีวิวอ่ะ ดูไหมของมันชอบหายรู้ป่ะ <laughs> ผมกดให้ดูเลย นี่นะ กดดูอึ๊บแสดง อ้าว ทำไมพี่พี่ไม่ขายอีกแล้วอ่ะ ของที่ผมรีวิวอ่ะ หลายล้านแล้ว ตั้งแต่รีโน่นู่รีโน่หกรีโน่เจ็ดไม่ขายเลยนี่ของเล่นผมเนี่ยให้ดูนะ อ่า แล้วก็ใครที่ยังสงสัยเกี่ยวกับมือถือร้านนี้นะ ผมใช้อยู่นะ เครื่องนี้คือเครื่องนี้นะ ไฟ เอ็กซ์ นะครับผม ที่เขาเขียนว่าเน็ตคอมอ่ะ มันคือเน็ต ห้าจี นะ คือเขาเป็นร้านจีนอ่ะเขาก็งงๆหน่อย ผมก็กล้ากดมายังไงไม่รู้นะ แต่ได้ของแท้ เออ ผมเล่นอยู่ทุกวันนะครับผม อ่า นี่พวกจอพวกอะไรเนี่ย ผมสั่งมาจริงๆนะนี่อะไรจอ นี่นะ จอ วาย ยี่สิบเจ็ด มันก็ประมาณเดียวกับพวกรีโน่นั่นแหละ จอร้อยเอ้ย จอ หกสิบเฮิร์ตซ์เหมือนอย่างเงี้ย ประมาณ สองสามร้อยนะ ตอนนี้ราคาสั่งมาใช้เองนะ แล้วก็ เก้าสิบเฮิร์ตซ์จะประมาณ ห้าหกร้อย สี่ห้าร้อย ส่วนถ้าเป็นรีโน่เนี่ยจอมันต้องพันเก้าเลยอะ จอแพงกว่าวันพัดอีก จอเทียบนะ ไม่ได้จอแท้ จอมันสแกนนิ้วไม่ได้ครับ แค่นั้นเอง ที่เหลือก็เล่นได้หมดเลย ผมจะให้ดูอะไรวะ อ่านี่รีโน่ ตรงนี้ผมขายน้องเข้าไปแล้วนะ กับจอย BSP ดี สาม รอบล่าสุดที่ผมรีวิวมันกี่ปีแล้ววะ เอ้ยกี่เดือนแล้ววะ นานแล้วอะผมรีวิวไปแล้วก็ขายไปด้วยนะ แถมไปเลย คือผมมีเยอะตอนนั้น แต่ว่าผมเหงาๆอยากได้อีกอะตัว ดี สาม ตรงเนี้ย ตัวนี้คือตัว limited นะ เหมือนอย่างเงี้ย มันจะมีลายขึ้นมาด้วย เหมือนลายมอนฮันเลย นะ ซึ่งมันก็เหมือนกับ ดี แปด ตัวเนี้ย ตรงนี้ก็มีลายเหมือนกันใช่ไหม มันชื่อ ดี แปด Star นะ โอเค วันนี้ผมมาจะมาสอนตั้งค่าใหม่อีกรอบนะครับผม ผมไม่เคยสอนตั้งค่า พี เอส พี เลย คืออย่างนี้เมื่อก่อนนะผมไปดูช่องอื่นในช่องอินเดียนะเขาก็สอนผมอย่างนี้แหละ อ่าผมก็ไปถามเขาเขารีวิวตัวรีวิวเก่าๆอ่ะ หารีวิวยากมากเลยผมอยู่ช่องนอกหนู คือเครื่องเก่าๆเขาก็ไม่อยากจะเล่นแล้วใช่ไหมล่ะแต่ผมยังเล่นอยู่เพราะมันยังเล่นได้เนี่ยผมเล่นให้ดูแล้วว่ามันเล่นได้นะครับ ก็ผมก็เลยอยากจะตอบเม้นทุกคนเลยนะนี่คือความในใจผมเลยนะคือตอนนั้นเขาถ้าเขาไม่ตอบเม้นผมผมก็ไม่ชัวร์หรอกไม่รู้ว่ามันเล่นได้หรือเปล่าผมก็ไม่กล้าซื้อมานะเออก็เลยว่า มีอะไรช่วยได้อยากจะช่วยนะคือไม่ใช่ว่าให้บอกคอมเมนต์เอาไว้เอาเอาไปทึ่มไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอา engage เฉยๆอ่ะแต่ผมเม้นแล้วอยากจะตอบทุกคนนะครับผมลองเม้นมาได้เลย อ่าเดี๋ยวให้ดูตั้งค่าดีกว่านี่เห็นแล้วนะเล่นได้นะผมขี้โม้ไว้เยอะเลยนี่ ตั้งเอาไว้เยอะเลย <coughs> ดูครับเดี๋ยวตีดูทีไหมอ่า load state load state อยู่ไหนวะ จึ๊บเอาไม่ใช่ผมติดจอยแล้วนี่กดอย่างนี้ก็ได้ หลุมนี้ตียังไงจะไม่ได้ เอ้าแป๊กอ่านี่คือความลับของผมนะ วิธีการเล่น pangya สนุกคือการ รีกลับมาเล่นใหม่ได้ อุ้ย อย่ามาชนหน้าบ้านผมอีกนะเฮ้ยรถชนอย่างบ่อยเลยนะบ้าน เฮ้ย โลกว่ะเล่นคนเดียวไม่เห็นอย่างนี้นะถ่ายคลิปแล้วมันโลกว่ะ อ่าเอาใหม่เอาใหม่ขอโชว์เขาหนึ่งเม็ดสิลูก เออมาแล้ว เราแก้ตัวได้ไงมันสนุกนี่แหละ เอ๊ะหลุมนี้ต้องตียังไงวะจำไม่ได้แล้ว ขอใหม่อีกรอบอาจจะต้องตีธรรมดา โอ้ตีไม่ได้เอาไปหลุมนี้แล้วกัน ลูสเตทสเตท ไหนบอกจะสอนเกม ไหนบอกจะสอนตั้งค่าเกมมาเล่นให้ดูอีกแล้วแป๊บนึงนะครับติดพันแล้วตอนนี้ผมเล่นได้เป็นชั่วโมงเลยเนี่ยผมเล่นเพลินๆ ไป ไป โอ้หลุมดูดหลุมดูด อ่านี่นะ save เก็บเอาไว้เล่นได้ หรือไม่ก็ save เก็บเอาไว้ช็อตเฉพาะเราตอนที่เราตีแล้วก็ได้นี่เหมือนอย่างเงี้ยผมตีไปแล้วก็กด save คือ น่าคือกะไว้แล้วว่าน่าจะลงอ่ะแล้วมันก็ลงนะครับ เนาะตอนแรกมันสไลด์ลงเว้ยผม ตีมันจงบีมอ่ะเออ เป็นไงสุดยอด มาครับผมเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผมตัวนี้คือราคาสองร้อยหกสิบบาทจบแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะแล้วก็ตัวนี้ผมได้มาสองร้อยหกสิบบาทนะถ้าใครอยากได้เป็นทรงนี้นะมันจะยืดได้มากกว่าด้วยแต่ผมชอบตรงนี้เพราะว่ามันลายมันสวย การเชื่อมต่อแล้วก็เหมือนกันหมดเลยนะการ <coughs> โทษครับผมเป็นโหมดเหมือนกันกดนี่กด X เปิดเครื่องเป็น Xbox กด A Android กด B อันนี้เป็น Wireless Controller นะส่วนเครื่องเก่าๆส่วนใหญ่จะต่อเป็น Xbox ได้นะครับแล้วลองดูสลับโหมดกันดูนะว่าเครื่องไหนต่อยังไงได้ นะแล้วก็ไอตัวเมื่อกี้เนี่ย มีช่องเอ้ยไม่ใช่ช่องดิมี ต่างชาติมาถามมาด้วยเนี่ยตรงนี้จะโมได้ไหมบอกไม่ต้องโมนะมันมีตัวนี้นะครับผมตัวพัดลมข้างหลังนะเพิ่มตังมาอีกสักร้อยสองร้อยก็ได้แล้วอ่าไปหากันเองเอ้ยเดี๋ยวเราแนบลิงก์ให้ดีกว่า มาเดี๋ยวตั้งค่าให้ดูแล้วผมเล่นให้ดูแล้วนะ หลายรอบแล้วได้ให้ดูหลายรอบแล้ว มาดูตั้งค่าดีกว่าครับผม อ่าโอเคตั้งค่าเริ่มต้น <coughs> แล้วครับผม Vulkan นะตรงนี้ผมเป็น เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สอง ก็โอเคแล้วแหละถือว่า up scale ขึ้นมาหนึ่งเท่านะแล้วก็ความละเอียดตามหน้าจอผมดึงเต็มจอเลยผมบอกแล้วผมไม่ได้สเกลลงนะอ่าแล้วก็รูปเอฟเฟกต์ ตัวนี้ต้องปรับเป็นเชิงเส้นนะครับ โอเคนะแล้วก็ภาพสมจริงตัวนี้ผมไปดูช่อง ผมจำช่องนั้นนองไม่ได้แล้วที่ผมบอกว่าเขามาตอบเม้นผมอะที่เขาตอบตั้งค่านะผมหาไม่เจอแล้วขอโทษดีไม่มีเครดิตเพราะว่าผมเขาให้ไว้เป็น หนึ่งจุดเจ็ดอะคือก็ได้วอลเกมอื่นๆอะมันจะมีบางเกมที่ใส่แล้วสวยแต่ผมภาคที่แล้วที่ผมเล่นคลิปที่แล้วอะมันเหลืองมากเลยอะผมก็เลยลดลงนะแล้วก็ pangya นะผมดูกินไม่เห็นมันแสงจ้าซะเหลือเกินก็เหลือเหลือสองก็พอแล้วก็ที่เหลือก็ตามใจชอบครับปรับได้ตามใจชอบเลยอันนี้ไม่เกี่ยวเขาลื่นแล้ว ปรับแค่เชิงเส้นก็พอแล้วก็ ข้าม frame rate ผมไม่ข้ามนะตามนี้เลยตั้งค่าตามผมเลยก็ได้ครับ ข้าม buffer อันนี้ก็ไม่ เออไม่เปิดเออไม่ปิดนี่ก็อันนี้นี่ culling ปิดอ่าแล้วก็ที่เหลือก็ลาแล้วนี้ต้องปรับนะระดับเส้นโค้งเป็นต่ำ แคสผิวอันนี้ติ๊กไว้ด้วย หกสิบเฮิร์ตซ์เราไม่ต้องตั้งหรอกเดี๋ยวมันก็ถึงเองอยู่แล้วเหลือมันก็ใช้คีย์โค้ดเราก็ได้ ที่เหลือนี่น่าจะเป็น default นะพวกนี้ อ่าเจอเดี๋ยวอันนี้เป็นเชิงเส้นใช่ไหมอ่าตัวกรองผิวเชิงเส้นโอเคถูกต้อง แล้วก็อันนี้จะมาลดแสงรุนแรง เนี่ยลดรุนแรงนะครับผมความละเอียดเอฟเฟกต์ที่ให้ต่ำลง แล้วก็แสดงความละเอียดปิดเปิดตรงนี้ได้หมดเลย ส่วน driver นะผม บอกไว้ก่อนนะก่อนหน้าผมจะลง driver มันก็เล่นได้อยู่แล้วนะแต่ว่าผมลงเอาไว้สวยๆเฉยๆ อ่าอยู่นี่นะครับผม อ้าวไม่ใช่ ไหนละไหนละ ตัวจัดการ driver นี่นะใช้เป็นตัวใหม่นะลิงก์แนบไว้ให้แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วนะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวแนบให้ใหม่นะครับอ่าแล้วก็ มีอะไรอีกตั้งค่ามีแค่นี้แหละส่วนการควบคุมก็เหมือนเดิมนะผมเข้ามาตรงนี้แล้วก็กดเนี่ยตั้งค่าอัตโนมัติ ก็เล่นได้เลย โอเคนะ สวยและทีนี้ก็หวดได้เลยเกมไหนก็หวดได้เลยตอนนี้ เล่น pangya ต่อไหมผมโม้ไปครึ่งคลิปแล้วนะมั้งเนี่ยมาเดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นต่อดีกว่านะครับ อยากจะเล่นเกมหนึ่งที่ผมเล่นสมัยเด็กๆก็เด็กอยู่นะตอนนั้นสิบขวบได้มั้งมันผมมีแผ่นด้วยที่ร้านเกมก็มีแผ่นนะตอนนั้นนี่ภาคนี้เลย เป็นเบอร์เซียเป็นเกมภาคต่อ ต่อจาก Assassin เออไม่ใช่เป็นเกมที่สืบทอดมาเป็น Assassin's Creed นะตอนนี้ Assassin's Creed ก็ออกทะเลออกโวกไปซะแล้วไม่รู้จะออกเมื่อไหร่นะ อันนี้คือความสำเร็จของเขาในอดีตมา ดู stage เลยแล้วกันผมรีบ เปิดเสียง เปิดเสียงหน่อย มานี่นะก็เล่นได้ทุกเกมนะครับที่ตั้งค่าเหมือนเมื่อกี้นะผมเข้าได้เกมไหนก็เล่นได้หมดเลยยกเว้น Tekken เกมเดียวผมตั้งค่า เอ็กซ์ สาม นะ เออไป เนี่ยเมื่อก่อนโคตรสวยเลยนะภาพเคนเนี่ยโอ้สวยอย่างแรงนะเนี่ย It's magic it's magic เอากดกดกดกรอเทปกดกรอเทปตรงนี้นะ พวกเอาพระเอกโดนตั้นหน้าอีกแล้วบ้านเรา อ่า เกรนดีคอแล้วกดปุ่มนี้นะครับอ่า ย้อนเวลา ไม่ย้อนแล้วไปก่อนนะครับ อ้าวกำลังทำงานแล้วนี่ What the fuck ก่อนอันนี้ไม่ทำงานนะเราอะ เป็นมุมมองไงอะมุมมอง ฉันมองไม่เห็นน่ะอย่างนั้นฉันมองไม่เห็นน่ะนายอ๋ออ๋อมุมมองนี้ เอา ฉันมองไม่เห็นน่ะ หนึ่งสองสาม ผมว่าผมไม่ถนัดอ่ะยกขึ้นได้ไหม ไม่ถนัดมือแสงมันย้อนด้วยเกมมันดำไปด้วยอ่ะ กดโอเหรอ โออะไรเหรอเฮ้ยฟันเลย โอ้อะไรเนี่ย แสงมันมืดจังเกมนี้เดี๋ยวให้ดูว่าเล่นได้แล้วนะครับ โอ้อะไรไม่รู้มากมาก่ายกองคอยมาเล่นใหม่แล้วกันเหมือนเดิมครับ save แต่ save จะเทเกม save เลยคอยมาเล่นต่อนะ โอเค ตอนนี้สอนแค่ตั้งค่า พี เอส พี ก่อนนะครับวันนี้ก็ สาม ดี เอส ผมใช้จริงๆอ่ะใช้โอ้ยเสียงดังจัง ผมใช้เป็นตัว AnTuTu ก็เล่นได้เลยนะก่อนอันนี้ที่ผมบอกอ่ะเพราะว่า cheat code ตัว สาม ดี เอส ผมไม่ต้องมาใส่ก็ได้ มันมาเลยอ่ะอ่าแต่ตรงนี้ต้องใส่นะครับลองดูเกมก่อนแป๊บนึงนะสมมติสมมติคนนี้นะกดค้างไว้การใส่ cheat code นะครับ นี่แล้วก็สูตรโกงจุ๊บให้เปิดมาเปิดด้วยนะนี่ Ultimate ใช่ไหม อ่ามันอยู่ตรงนี้เราต้องดูค่าไฟล์เกมก่อน ดูชื่อเรานะจำไว้นะครับผมแล้วก็ในตัวชีตแต่ตรงนี้ถ้าเราเข้ามาเปิดนะมันจะมีในไฟล์เครื่องเราแล้ว นี่ตรงนี้เลยผมโหลดตัวนี้นะมันสำหรับแตกไฟล์พวกเอ่อ เซเว่น แซดเซเว่นอะไรเงี้ยเออผมไม่ค่อยรู้เรื่องมากหรอกแต่ว่ามันใช้งานได้แล้วก็ตั้งค่าไฟล์เทคได้ด้วยนะ อ่าเดี๋ยวผมเข้าไปดู นะ พี เอส พี ผมไว้ไหนแล้ว พี เอส พี นี่นะโฟลเดอร์ พี เอส พี เลยนะครับ แล้วก็ cheat code ตัวไฟล์เมื่อกี้จำจำได้ไหมรหัสอะไรหนึ่งห้าหนึ่งไหมอ่าไม่รู้อะใช่แหละ แล้วก็เปิดเป็นรูปแบบข้อความ นี่นะผมตั้งค่าไว้ให้มันเปิดจอนี้เลย นี่นะไปเอาหาในเว็บมานี่ก็ก๊อปมาตั้งแต่ชื่อมันเลยอ่ะชื่อยันจบอ่ะ แค่นี้เองก็มาใส่แล้วก็กดวาง นะ สมมติสมมติ อ่าคัดลอก คัดลอก อ่าแล้วก็มากดวางไหนอ่ะวางใหม่เพื่อน เรียกหมดเอาวางเลยจึ๊บ เรียบร้อยแล้วแค่นี้ครับใส่คีย์โค้ดแล้วก็ในเกมมันก็จะขึ้นมาให้เรากดติ๊กนะ เออ วันนี้ก็จะน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ผมก็อ่าไปไปเล่นเกมต่อแล้วผมบอกว่าผมจะถ่ายคลิปตั้งแต่เมื่อวานนะผมนั่งเล่น pangya ลืมไปชั่วโมงเลย เออนั่นแหละนั่งถ่ายนั่งกด <laughs> กลับไปกลับมาจนกว่าจะตีลงนะ โอเคก็ลองไปตั้งค่ากันดูเดี๋ยวก็กลับไปดูนะผมตั้งค่ายังไงนะเอาตามผมเลยก็ได้คือตอนนี้ผมยังไม่รู้เรื่องอ่ะผมก็ตามเขาอย่างนี้แหละไอช่องอินเดียน่ะเออผมก็เลยอยากจะแชร์ต่อนะตอนนี้ผมเล่นมาหลายเดือนแล้วไม่ใช่หลายปีหรอกเพิ่งมาเล่นแหละแต่ว่าเล่นทุกวันก็เลยรู้เยอะหน่อย โอเคไม่มีอะไรครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมมีอะไรก็ถามไว้นะครับผมเจอกันเจอกัน